สวัสดีครับ วันนี้มาพอดีไปเจอกล่อง Weiss Schwarz Devil Survivor มาอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของแอนิเมชันเนี่ยแต่ว่า อย่างว่าแหละเพราะว่าผมก็ส่วนหนึ่งก็ชอบไอซีรีส์ของ Megami Tensei ไม่ใช่ชอบซีรีส์ Megami Tensei เรียกว่าชอบซีรีส์ Persona แต่เพราะว่า Megami Tensei ก็เล่นไม่จบสักภาคหนึ่ง Persona ก็ถูกใจแค่ภาค3แต่ว่า เห็นบล็อกนี้เขามีมาก็โอ้อยากลองเปิดดูสักหน่อยนึง เพราะว่าอย่างนั้นก็แบบ มี การสะสมเกมเอาไว้ Devil Survivor ของแท้เนี่ย <laughs> ภาค1กับภาค2ของเวอร์ชัน Nintendo DS นะครับ เดี๋ยวอยากจะมาลอง ลุ้นกันดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ เอาละ ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีการอะไรบ้างนะ เพราะบล็อกนี้ก็น่าจะเป็นบล็อกเก่าหลายปีแล้ว แต่การได้มาเปิดได้ลุ้นนี่ก็คงสนุกดี ส่วนภาค Devil Survivor นี่จริงๆภาคหนึ่ง ภาคแรกรู้สึก story ดีกว่าภาค2มากกว่าพอสมควรนะ ในเรื่องการผูกปมอะไรบางอย่าง รวมถึงแบบมันถูกจริตอะ อยากเห็นภาค3กันแต่น่าจะยากนะ แนว simulation หลังๆนี่เกมแบบ คนจะเข้าไปเล่นมันเข้าถึงยากไปนิดนึงนะสำหรับแนว simulation 701101คือเลขอะไรไม่รู้ แต่เราก็ต้องมาลองเปิดกันดู เอาละ ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองเปิดกันเลย ในแต่ละซอง จึกจึกจึก เอาละนะ ซีรีส์นี้เนี่ย แต่อนิเมะนี่รู้สึกเคยดูแต่เสียดายนิดนึงว่ามัน ความสุขมันไม่เยอะเท่าไหร่แต่รวมๆก็ดูจนจบได้นะ ทำไมการ์ดมันงอแล้วเนี่ย โอ้โหเก่ามากจนทั้งมันงอขนาดนี้นะ ใบฟอยล์นี่งอเลย ใบฟอยล์นี่งอเลย จำตัวละครไม่ได้ละเพราะไม่ได้ดูนาน โอ้ ทาคุยะเหรอ นะสองใบอ๋อ <laughs> แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้แต่แบบ เคตะ กับใครก็ไม่รู้ หนึ่งซองนี่ให้มาสองฟอยล์เลยเนี่ย มี common แต่เป็นแบบกึ่งฟอยล์ เพราะมันเป็นตัว C ต่อท้าย อันนี้คือซองที่หนึ่ง ซองที่สองไปลุ้นต่อ คงเน้นเปิดแต่คงไม่มีข้อมูลอะไรในหัวเลยนะต้องขออภัยกับผู้ดูด้วย เห็น คลิปของ SQC มีคนดูพอสมควรเลยผมก็ค่อนข้างดีใจนะกับการที่มีคนดูถึงแม้จะไม่มีคอมเมนต์บ้างก็เถอะ ต้องขอบคุณมากๆจริงครับกับการที่มีคนมาดู นะครับ เอาละต่อ อ๋อ นี่ตัวเอกแต่ไม่ใช่ฟอยล์ อันนี้ใครเอ่ย ใบเหมือนอีเวนต์ ทับซีเหรอ เนี่ยตัวเอก แต่จำไม่ได้ว่าไล่เวทอะไรนะแต่มีการไล่เวทแหละ เอาละเดี๋ยว แยกกองไว้นิดนึงแล้วกันใบฟอยล์เดี๋ยวบางทีอาจจะต้องหาทางเก็บดี แต่ต้องหาซองด้วย จริงก็มีซื้อซองไว้แล้วแหละแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นการไบเออร์แต่คงจำนวนไม่ได้พอ เปิดแบบไปเรื่อย ถามเล่นการ์ดไหมไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นการ์ดเลยไม่เล่นการ์ดเลยเขา เอาละ อ๋อน่าเรียกว่า character card นะเนี่ย จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก นี่ นางเอก มาโคโตะ อยากจะลองได้เปิดไอ้อะไรนะการ์ดของ Persona 3เหมือนกัน แต่ไปเจอ แต่ที่ร้านก็บอกไม่มีก็เหลืออยู่ไม่กี่อันละ อะไรที่น่าเปิดก็เดี๋ยวคงมาเปิดเล่นๆ ซ้ำ ซ้ำ โอ้ โอ้ ไม่น่าใช่ SP ได้1แรละ 1R ลงท้ายด้วย R ตอนนี้รู้สึกว่า กล้องไม่ค่อยดี <laughs> แต่มันเป็นตัว R นะ ประมาณนี้ เหลือกี่ซองอ่ะเนี่ยโอ้2ซอง หนึ่งบล็อกมีแค่6แพ็คเอง คงไม่ได้ลุ้นอะไรมากมาย บล็อกหนึ่งหลายพันนะเนี่ย ไปมาไม่ค่อยเหลืออะไรเลย เก็บเป็นกล่องอาจจะดีกว่าก็ได้ <laughs> แต่ยังไงก็อยากซื้อมาเพื่อ unbox อยากเปิด โอ้ ได้มา2แรแล้วนี่ แต่ก็ยังดี ได้ฟอยล์นางเอก อาจจะไม่ค่อยมีราคามาก แต่ก็โอเคมั้ง ซองที่3ลุ้นแหล่ แทบไม่มีอะไรลุ้นเลย ดีอยากเปิดอยากคุยไป พูดไปเปิดไปนะ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรดี โอ้ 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 จูโดนเอพีเขาบ้างไหมเนี่ย โอ้ ได้แค่2R เองเหรอ โอเค มาสรุปกันได้อะไรบ้าง เดี๋ยวขัดนิดนึง C R C รู้สึกเล่นการ์ดยังอยู่2ใบมั้ง R นี่ R ขอจับนิดนึงนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้ R อันนี้ C แต่ว่า แสดงว่า <laughs> ไม่เคยเล่นเลย <laughs> เอ๊ระดับเดียวเหมือนกันแท้ๆแต่ว่า อันนี้ระดับสูงกว่านิดนึง อันนี้สูงกว่านิดนึง มัน R หนึ่งบล็อกมันได้แค่ได้ลุ้น2R ออก เฮ้ย มีทั้งหมด45ใบ special 3ไม่รู้ <laughs> ที่อ่านไม่ออก ก็อย่างว่ามีพวก parallel แต่แบบ นะ ขออนุญาตบุญแบบเปิดแบบงูปลาปลาเพราะว่าเราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดรุ่นเฉยๆอะแล้ว มาเผื่อดูกันว่า ใครอยากรู้ความหลังบ้างไหม กับเกมนี้ Devil Survivor 2จำได้ว่าน่าจะได้เป็นนางเอกแหละ การได้ใบนี้มาน่าจะโอเคมั้ย <laughs> จะเล่นใส่ซอง ใส่ซองใส่ ชิง ว่าอย่างงอเลย <laughs> อย่างว่าการ์ดเก่าเก็บไว้ฟอยยุคเก่านี่งอง่ายมากเลย เอาล่ะวันนี้น่าจะมีแค่นี้ นะ ถึงเป็นคอมมอนแต่พอเป็นสาวๆ ใส่ซองซะ <laughs> เป็นสาวๆก็ใส่ซองซะ ชลิง2ใบ ถือว่า โอเค <laughs> จำได้ว่าน่าจะเป็นนักร้องมั้งน่าจะไม่ผิดนะ ไปอยู่ในทีมตัวเองแหละ โอเค วันนี้มีแค่นี้ ขอลาไปกับ นางเอก ยั่วยวน ไม่ใช่ special แต่ก็โอเค เดี๋ยวขอวันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ